สวัสดีครับ ตอนนี้ตอนตีห้าจะครึ่งและอีกสองนาทีก็ครึ่ง ผมตื่นมาเพื่อที่จะอุ่นกับข้าวครับ เดี๋ยวผมก็อุ่นกับข้าว แล้วไปเจอกันครับ โอเคทุกคนเมื่อกี้ผมเพิ่งไปอุ่นมาตึงตึงตึงเออผักตก ในนี้ก็จะประกอบด้วยข้าวประมาณสองช้อนสามช้อนนี่แหละ แล้วก็อกไก่หนึ่งชิ้น แครอทบรอกโคลีไข่สองฟอง แล้วก็ผัก แล้วก็ด้านใต้นี่ก็มีผักเหมือนกัน โอเค นี่อันนี้คือมื้อเช้าถือว่าผู้เยอะเยอะอยู่นะเนี่ย แต่มันก็น่าจะอิ่มอิ่มอิ่มเลย แต่ติดปัญหาอยู่อย่างเดียวเว้ย ซอสหมด ใช่ มันหมดตั้งแต่คลิปที่แล้วอ่ะ คุณคุณน่าจะเห็นอ๋อตายแล้ว ผมว่าจะกินเลยเว้ย แต่มัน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 นั่นแหละครับ มันไม่มีซอสเว้ย ผมควรทำยังไงดีวะ ออกไปซื้อตอนนี้ทันไหมอ่ะ แต่ผมกินเลยแล้วกัน
โอ้ยทุกคน เมื่อกี้เว้ย ตอนที่ผมทำงานเสร็จใช่ไหมโอ้ยกองกับมุมมุมวัดจะแปลกๆนะทุกคน ผมอ่ะเสร็จงานตอนประมาณบ่ายกว่าๆนี่แหละผมแล้วผมไปเดินอยู่บิ๊กซีเว้ย แล้วผมอ่ะระหว่างเดินเดินใช่ไหมผมก็เดินไปเรื่อยๆครับวันนี้ผมรู้สึกปวดเท้ามากไม่รู้เป็นอะไรเป็นเกาปวดจัง อ้าโอ้หน้าผมโคตรแดงโอ้ยตอนนี้จะสี่โมงเย็นละตอนนี้ผมกำลังนอนไปเปื่อยให้รู้สึกให้กล้ามเนื้อมันหายเครียดด้วยแล้วผมก็พยายามยืดยืดอ่าอ่าผมขอตัวไปยืดยืดก่อนวันนี้อาจจะไม่ได้ไปสวนสาธารณะหรือเปล่าไม่รู้ว่ามันก็ครึ้มๆอยู่วันนี้แต่ก็มีแดดเหมือนกันนะเดาใจยากอ่ะเออเดาใจสภาพอากาศยากเสียง YouTube ก็จะเข้าหน่อยนะผมนอนผมนอนอยู่ที่นอนไงแต่โน้ตบุ๊กมันอยู่ตรงโต๊ะไงโอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปยืดก่อนเดี๋ยวมาบอกอีกทีนึงว่าได้ยืดหรือเปล่า
โอเคทุกคนโอ้ยเหงื่อเมื่อกี้ผมเพิ่งไปวอร์มมาเว้ยโอเคตอนนี้มันมันเย็นมากแล้วอ่ะทุกคน สิบเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาที เดี๋ยวผมจะเดินอยู่หน้าบ้านแล้วกันครับโอเคเดี๋ยวเดินเสร็จเดี๋ยวผมมาบอกว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ผมรู้สึกปวดปวดมากอ่ะ แดกไก่เยอะไงวะนี่มันปวดจริงนะเนี่ยนะที่หลักๆก็มาจากน้ำหนักตัวผมนะครับผมก็นะเท้าเล็กๆของผมมันแบกตัวร้อยกว่ากิโลไว้อ่ะมันปวดก็ไม่แปลกนะครับเวลามันใช้งานหนักๆมาอืมโอเคเดี๋ยวผมไปเดินสักนิดสักหน่อยดีกว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบสองนาทีแล้วนะครับผมจากนัดดูนาฬิกาในโน้ตบุ๊ก ผมก็ทำ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้าวหนึ่งทัพพีไข่หนึ่งฟอง แครอท แครอทสามชิ้นบรอกโคลี่ก็ ประมาณนี้เลยผมก็ไม่รู้จะเรียกมันเท่าไหร่ อกไก่หนึ่งชิ้นเหมือนเดิมหั่นครึ่งผมไม่รู้ว่ากี่กรัม แล้วก็ผักเป็นใบ นี่ครับ ผักใบโอเคซึ่งวันนี้ผมมีของใหม่คือชิงงงงงมันคือซอสมะเขือเทศด้วยที่มีน้ำตาลแค่กรัมเดียวแล้วใช้หญ้าหวานอะซึ่งรสชาติมันต่างจาก ซอสธรรมดานิดหน่อยแต่ก็ใช้ทดแทนกันได้ผมซึ่งผมจะบีบไปน้อยนึงตรงไหนดี บีบใส่ข้างๆนี่เลย เสียงน่าเกลียด <laughs> ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เหมือนเดิมที่เปิดแล้วเมื่อกี้ ที่ผมใช้มาตลอด อันนี้คือขวดที่สามละ ผมก็หยอดไปเลยข้างๆตรงนี้ เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะมาเทสว่ามะเขือเทศมันเป็นยังไง กินกับไข่ดาวก็น่าจะ work เว้ย <laughs> กินกับไข่ดาวน่าจะ work กว่าบรอกโคลีอ่ะอ๋อจริงๆบรอกโคลีอ่ะกินไปเลยก็ได้นะเว้ยถ้าหลังต้มเสร็จอ่ะกินเลยไม่ต้องปรุงไม่ต้องผัดเลยมันหวานอยู่แล้วเว้ย โอเคผมจัดการบรอกโคลีไปหมดละผักหยิบออกมาเลยใบเดียวจริงๆมันไม่ได้แค่มีแค่ใบเดียวนะที่ผมอยู่ในจานเนี่ยนี่ผมเอามาเผื่อ เพราะว่ามันไม่รู้จะไปไว้ตรงไหนของจานละ อ้าว จริงๆอ่ะผมไม่ชอบลวกผักเลยเว้ยมันเสียเวลามากเลยเนี่ยแบบผักพวกเนี้ย กินได้เลย enjoy มาก แต่ไอ้แครอทเนี่ยมันกินดิบไม่ได้ไงเนี่ยครับตัวทำให้อิ่มเลยเนี่ยไอ้ตัวทำให้อิ่มเลยไอ้อกไก่กับไข่เนี่ยกับผักอิ่มจริงๆมันไม่ต้องมีข้าวก็ได้นะ ผมกลัวมันไม่ครบห้าหมู่อ่ะ โอเคใกล้หมดแล้วเดี๋ยวเหลือนิดนึง ยัดเข้าไปเลย แล้วผมชอบกินเนี้ย ง่ายดิ คำสุดท้าย ใบสุดท้ายตึงตึงตึง หมดแล้วข้าวเย็นของผมโคตรเสียดายเลยวันนี้ไม่ได้เดินอ่ะทุกคนคือผมไปเดินบิ๊กซีเว้ยผมอาจจะไปเดินแบบเดินพลาดอะไรอะไรสักอย่างอ่ะแบบมันอาจจะไปกึกตรงไหนก็ได้ไม่ผมก็เป็นโรคอะไรสักอย่างที่อยู่ๆมันก็เจ็บเหมือนเกาอ่ะเออหมดแล้ววันนี้ไปเจอกันวันวันพรุ่งนี้ครับ